ทราบไหนนี้คืบหน้าถึงนะครับ
ตอนนี้สายสืบของของสวายร่วมกับสายสืบของพจวสุรินทร์นะครับกำลังสืบสวนอยู่ครับคิดว่าน่าน่าจะรู้ตัวผู้กระทำความผิดครับ
ត្រេះញ៉ាំអានេះត្រេះបាទលឺលឺផងគេនេះមកមើលណា
หมดไรไหมนะ
អត់ទេមិនទៅនោះទេរត់ជួលអានេះក៏ដួលនៅត្រេះរត់
ดูดูได้
ពីដើម ស្មៅបានដួលតែត្រេះនោះតននេះមកតើ
หมอก็โจรหมดไรเลย
អានោះវិសែងនេះទៅនោះថាលឺតែភងគេនេះនិយាយណាបានបានមកបៀតបតអុយគេថាវាណែនេះថៅសន្រាតនេះមកហើយរនៅឌូលឌូលทำนี่ทำเกินเหตุเฮ้ยកន្លោះគេលឺតាស្រែកមកវ៉ា
อืม
នេះមកមកម្សិលទៀតនោះណែគេមកនេះម្សិលផងក៏នេះគេនេះល្អិតល្អន់អស់គេរត់ធ្លាក់នៅត្រង់រត់
ตอนแรกกินเทโอย
ណា
แรกกินเทโอย
បានគេមករៀកខ្វាន់
เรียกขวัญ เรียกขวัญให้คนเจ็บ ฟื้นรู้สึกตัวไวๆ
ให้คน ฟื้นตัวไวๆមកពីកើតនេះមើលឡាខងបាក់ត្រែជួលជួលលើនេះមើលនេះថាថាត្រេះរត់ក៏ឆ្លែបមកជួលអានេះភូរត់នៅត្រេះថាត្រេះហើយមើលនេះបានវាជួលអានេះនេះមកថាអូយ៉ាប់មែនហើយ
บริเวณตรงนี้มันมีมีเกิดเหตุบ่อยไหมครับ
ครับบ่อย
แล้วเคยจับได้ไหม
ไม่เคยได้มัน มาថាអូយ៉ាប់
แล้วชาวบ้านเขากลัวไหมตา
ด้วยพวกทำงานกลางคืนเดี๋ยวนี้ก็ ถ้ามันมากลางคืนพ่อแม่เขามารับอยู่นี่
ดูแผนเดี๋ยวว่ามีความเป็นมาไงครับผม
อันนี้คือคือคร่าวๆนะครับ ไอ้พฤติการเนี่ยไอ้ผู้หญิงไอ้ผู้เสียหายนะครับก็ขับมอเตอร์ไซค์จากบ้านพัก ก็มาเรื่อยไปตามถนนสายสุรินทร์ปราสาท เอ่อเมื่อเมื่อถึงประมาณกมเก้ากว่าๆซึ่งเป็นปากทางเข้าหมู่บ้านสกรอม เด็กคนนี้ก็ขับไปเรื่อย ขณะเดียวกันก็โทรบอกแฟนซึ่งซึ่งอยู่บ้านปอยตะแบง เอ่อคราวนี้พอก่อนถึงบ้านปอยตะแบงก็ผู้หญิงก็เสียงกรี๊ด เออไม่ใช่ ก่อนถึงบ้านปอยตะแบงก็บอกว่ามีคนขับรถตาม แล้วก็สักครู่มีเสียงกรี๊ด แล้วก็หายไปเลย แล้วก็แฟนก็ตามหา ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบสองชั่วโมงกว่าจะหาเจอก็เห็นสภาพที่ว่าผู้หญิงนอนอยู่ข้างถนนนั่นแหละแล้วก็เห็นรถ
แล้วตอนนี้คนเจ็บนี้มีอาการยังไงบ้างครับ
ตอนนี้อาการสาหัสมากพอดียังยังยังไม่ได้สติเลยครับ สิบนะ
จากการประมวลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มไหนแก๊งไหนครับ
โอ้ยังยังยังไม่ทราบครับยังยังไม่ทราบตอนนี้ ตอนนี้สายสืบกำลังกำลังไล่ไล่ล่าอยู่ครับกำลังสอบสวนปากคำอยู่หลายๆหลายหลายที่ครับ
នេះមក មើលណា
หมดไรไหมนะ ตอนนี้สอบพยานไปได้กี่ปากแล้วครับ
អត់ទេ រត់ទៅនោះ ទេ
คือส่วนมาก
រត់ ជួលអានេះក៏ដួលនៅត្រេះ រត់
พยานมีแต่มีแต่เยาวชน
ពីដើមស្មៅ បានដួល តែត្រេះ នោះ តន់នេះមកទៅ
ก็ดีแค่แค่สอบถามเบื้องต้นก่อน แต่ว่าสอบสวนไปสิบกว่าคนนะครับ
មករត់ មកទៅ
แต่ว่ายังไม่สอบยังเป็นทางการเพราะมีแต่เยาวชนเกิดทั้งหมดเลย
អានោះ ផ្សេង ថា។